2 1 2 check โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TARO Studio แล้วก็วันนี้อยู่กับเกม Heroes of Newerth หรือว่า HoN นั่นเองนะครับแหม
Scout.
วันนี้ผมก็มาเล่นกับหมิงคัปโปนะครับหมิงคัปโปนี่เขาเล่นลีเจเนนะฮะ เล่น โอ้โห เพิ่งเล่นด้วยกันเกมแรกนะ ไม่ได้เล่นด้วยกันมานานแล้วนะ ก็เลย ขอชวนเข้ามาเล่นหน่อยนะครับ เป็นคนที่ดูคลิปใน channel ผมนี่แหละ
Dr.
นะฮะ
Repulsor.
<laughs> เอาละมา เกมนี้เล่นอะไรดีเล่นเป็น support ละกันนะ support ตัวไหนดีวะ นิฟล่าละกันไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับนิฟล่านี่ไม่ได้เล่นมาโคตรนานหลังจากลาวงการฮอนไปปีหนึ่งกลับมาเนี่ยไม่รู้ว่านิฟล่ามันจะเหมือนเดิมอีกไหมนะครับ เราจะมาลองดูกันนะ ว่ามันจะ เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
Ra!
เพราะว่าผมเนี่ยก็
เฮ้ยขอแทงตัวหนึ่งดิ
ไม่ได้จับมันมานานละอ้าวขอแท้งยังไง
Night Let's get it on.
ยังไง มีฟาโลอยู่นะครับ เอาละ มา
เฮ้ยขอแทงตัวหนึ่งดิ
Barrow.
หยาบแล้วแบบเนี้ย เจออมราเจอเดอะดาร์กแบบนี้นะครับ เราจะทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย
The Dark Lady.
เราเล่นนิมฟล่าเนี่ย
Witch Slayer.
ก็ใช้ได้อยู่นะครับ
Nymphora.
นิมโฟลา ตายแล้ว ฟาโลหลุด โอ้ฟาโลมัน random นี่หว่าใช่ไหม บอกนะว่ามัน random ฟาโลเนี่ย มันเลือก โอ้โห ไม่ได้ random กูนึกว่ามัน random นะครับ item ที่เราออกนะครับ เราจะออกแบบเหมือนที่เราเคยออกนะ เป็นสูตรนี้เลย สูตรเดิมเลย แต่ว่ามีคนออกไอ้นี่ไปครับ มีคนออกวาด
มีใครมาหาผมปะมีใครอยู่กับผมปะ
เฮ้ย ใครซื้อวาดไปหมดวะ โอเค ซื้อได้แล้วนะครับตอนนี้ เขาแบ่งวาดมาอันนึงนะตอนนี้ เอาละ จัดไป ตรงกลางใครอยู่เนี่ย ดีเจแนฟาร์มบา
ยังไงดีวะเนี่ยให้คนมีคนมาเลี้ยงกูปะ
วิสเลเยอร์
หรือว่าไง
เออพี่ปีสแม็ก
นิมไหวปะนิมไหวไหม
นี่ไงดูเสียงมันครับ ไอหมิงคาโปเนี่ย ว่าไงหมิง
พี่ทำไมพี่ add ผมมาได้ตอนนี้ผมยังไม่รู้จักพี่พี่
นิมไหวไหมเนี่ย
add มาได้ไง
อะไรวะ ฮะ
พี่ add ตอนนี้ตอนผมไม่รู้จักพี่ตอนแล้วทำไมพี่ add ผมมาได้อะ
add อะไร add อะไร
add เพื่อนในฮอนนะพี่ทำไมพี่ add เพื่อนผมได้อะ
เองนั่นแหละ add มาหาพี่นานแล้วจะไม่ได้เหรอ
เนี่ยผมเคย add หรอกพี่ผมไม่
เรามีเพื่อนกันนานแล้ว เราก็เคยเล่นด้วยกันอยู่ไง
อ๋อ เออไม่ใช่ตอนนี้ ตอนที่คุยกันครั้งแรกกับพี่ add มาได้ไง
ใช่เหรอ พี่ไม่เคย add ใครนะ
ผมงงอ่ะ
<laughs> พี่ไม่เคย add ใครนะ
ปกติแล้วพี่ add มานะผมไม่รู้จักพี่เลย
ไม่เคย add เพื่อน เอาละตอนนี้ก็
นี่มึงไอเนี่ยมึงอยู่คนเดียวไหวป่ะนี่มโซโล่
พี่ทำไมพี่ชอบเล่นไอ้ตัวเมฟล่า
กูโดนกดได้เนี่ยคนเยอะหน่อย
ไปวิสเลไปบนไปเดี๋ยวอยู่ล่างให้
<sighs>
อ๋อ ก็มันอยู่ไม่ไหวลำพังเมื่อไม่มีเธอ
กูแม่งเจอทั้งวินวอลทั้งแรงเลย
เอาละฮะ
อ่อนแอเกินไป
อ่อนแอเกินไปด้วย เดี๋ยวนะ กูต้องได้คลิปบ้างดิวะ โอ้โหนี่ไม่ได้ออกถุงมานะเว้ย นี่มันบ้าจริงนี่มันบ้าชัดๆเลย ไม่ได้ออกถุงมานะ กูต้องแข็งแกร่งกว่านี้เว้ยถ้าไม่ได้ออกถุงมาเนี่ยต้องยืนให้ได้อยู่ให้ไหว ต้องอยู่ให้ไหวต้องอยู่ให้ไหวมึงต้องโดนกูกดเดอะดาร์ก เดอะดาร์กมึงต้องโดนกูกดเว้ย นี่มึงต้องโดนกูกดเว้ยเดอะดาร์กเว้ย มึงต้องโดนกูกดเว้ยเดอะดาร์ก มันยังไง มันต้องได้อย่างนี้สิ ใช้ได้อยู่ <laughs> มาเดอะดาร์กมึงต้องโดนกูกดเดอะดาร์กเดอะดาร์กมึงไปกัดไม้ให้หมดไป ไปเดอะดาร์กไปกัดไม้ให้หมดไปนะฮะ ดวล1-1กับเดอะดาร์กนะครับตอนนี้ต้นเกมก็ใช้ได้อยู่เพราะเราเป็นตัวตีไกลนะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งเลยมึงหยุดเลยมึงหยุดเลยเดอะดาร์กมึงหยุดเลย หยุด คิดที่จะทำสิ่งที่คิด นะครับ ใจเย็นตอนนี้เดอะดาร์กยังไม่เอาเรื่องนะครับ ถ้ามันเอาเรื่องจริงๆนี่เรา มันใบ้เรานะ เราต้องเปิดก่อนถ้าเราจะทำอะไรมันอ่ะ เราก็ยิงเจ็บเหมือนกันนะครับยิง60อ่ะ นะก็รู้สึกได้อยู่แหละ โบ๊ะ โบ๊ะ โอ้โหแม่งใช้ skill last creep มันเอาเรื่องว่ะไอเดอะดาร์กตัวเนี้ย ถ้าจะเอามันทั้งทีเราต้องเอามันให้ตายครับตอนนี้มันไม่มีขวดเลือดแดงละมันเหลือแต่ขวดเลือดแดงละพูดผิด นะครับเอาทั้งทีต้องเอาให้ตายเว้ย ไอสัตว์ นี่ เติมขวดเลือดแดงแล้วมั้งนะมันต้องงั้นเดอะดาร์ก กูให้โอกาสมึงเติมเฉยๆหรอกไอเวนได้ บ้าจริงเดอะดาร์กไม่เติมเลือดจนเต็มเลย ไม่เป็นไร ถือว่าต่อให้มัน
Was that a bloodlust?
โอ้โห
โอ้ยหายไม่บอก
แม่งมี skill last creep ว่ะ
โอ้ย
แปะ ได้รองเท้าแล้วเว้ย อ้าวมิงโดนคิวได้ไง ชิบหาย
ในฮาวพี่ในฮาวในฮาวไอฮาว้
โอ ไหวไหมเนี่ย
มันวินวอล์กมันวินวอล์กไม่รู้ได้กูเห็นมันตี
ปากหวานหน่อยก็ยังพี่ support อ่ะพี่เป็น sup นะ
ไหวเปล่า
ต้องเลี้ยง carry ดิ
ไหวไหวไหว
<laughs> กูถามรีเจเน
โอ้กำลังได้ขวดอยู่เลย เนี่ยก็ได้ขวดแล้วนะ
กูถามรีเจเนไหวเปล่า
ให้มึงออกขวดแล้วเลยเนี่ย
อีบ้าจริง อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยเดอะดาร์กเดอะดาร์กกูกดมึงยับเดอะดาร์ก
พี่ปากหวานหน่อยก็ดีนะพี่ตรงผมเนี่ย
อย่ามาเข้าอย่าเข้ามาใกล้เดอะดาร์กอย่าเข้ามาใกล้ อย่าเข้ามาใกล้นะเดอะดาร์กนะ เก็บคลิปก่อนตอนนี้คลิปสำคัญนะครับ
ศัตรูหายไป
โป๊ะโป๊ะ มึงยังจะเข้ามาอีกนะเดอะดาร์กมันซื้ออะไร อ๋อมันซื้อที่เด้งเลือดเหรองั้นกูไม่ปล่อยจังหวะให้มึงแล้วเดอะดาร์กกูบอกเลย นี่กูไม่ปล่อยจังหวะให้มึงแล้วเดอะดาร์กมึงจะซื้อแหวนมาเด้งเลือดอย่างนี้ไม่ได้นะเจอกูอ่ะ ไม่ได้เดอะดาร์กมันไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะเดอะดาร์กนะ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ต้องอย่างนั้นนะฮะ ล่อเดอะดาร์กแม่มเลย ไอ้เหี้ย รองเท้าไม่ออก ออกอะไรออกแหวนเด้งเลือด จะอยู่ยังไงได้แหวนเด้งเลือดเนี่ย เอาแดมไอ้เหี้ยแดม บ้าหรือเปล่าแดมใจเย็นดิ มาโถมาเจอกัน สวนเลน
โอ้ในฮาวอีกแล้วในฮาวในฮาว
โอ้โห แดกกูด้วย
ไอ้ในฮา
แดมมีบูท
วไอ้ฮาวไอ้ฮาว
โอ้โหดูแม่งทำ skill กูก็มี
นะหวานให้แล้วนะ
วอร์ด
นะแต่
ไม่ดู
อันไหน
mana
เองนะ
วะไหนว
ไม่พอ stun
หวานให้ดูแล้วนะไม่ดูเอง
อะไรของมันวะเนี่ย
อร์ดวะ
ไม่เห็นเหรอครับ มันเดินตัดไปเมื่อกี้ก็ติ๊กบอกแล้วนะก็ติ๊กบอกแล้วนะครับ
จบเลยหมิงเรียบร้อย
โอ้ใครจะรู้วะ
เฮ้ยทำไมกูเกิดนานจังว่ากูจะเกิดเนี่ยโอ้ตาย
โอ้ยเบื่อเนี่ย
กลางแม่งมา บ้าจริงไอ้แดมกระจอกกระจอกเนี่ยนะที่คิวกู เวนเลย เอาแดมเอาเรื่องว่ะไอสัตว์โอ้โหกดสตันไม่ออก
ศัตรูหายไป
อย่าเพิ่งใบกูดิโอ้โธ่ ยังไงเราเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ มายิงยิง ยิงยิงดิยิงดิเออยิงดิโอ้โห จะแลกกูว่ะไอสัตว์
Massacre!
กูจะยอมมึงเหรอ
One of your structures is under attack.
พวกกระจอกนี่กูให้สองเลยเจอพวกกระจอกอย่างเงี้ย นี่ไง อือหือ ติดบักแล้ว
เป็นด็อกเตอร์หกไป
โอ้โหหลุดออกไปได้อีก เชี่ยกูไม่ได้อัพ ulti ด้วย จะ warp ดักหน้ายังไงวะ โอ้มาถึงจุดที่แบบ warp ใช้ไม่ได้ครับผมท่านผู้ชม มาถึงจุดที่ตายเร็วเกิน
One of your structures is under attack.
ไปนะครับ มาถึงจุดที่แบบเราตายเร็วเกินไปที่จะ
จีเนียฟาร์มยังไงนะเอ็มไม่แตกคีไม่แตกเลยเหรอครับ
โอ้หือแจ๋ว
โอ้ไม่อยากแตกครับผมพี่เกดแตก
ไม่8 นาทีได้บอกก็มันได้อะไรยัง
ไหน ทำไมซื้ออะไรไว้หรือเปล่าอยู่บ้านทำไมของไม่มีเลย
ความจริงจับโปเกมอนอยู่
เอ้าบาร์ยังไงวะเนี่ย เย็ดเค
ความจริงจับโปเกมอน
แสดงว่ามันอยู่ในป่าเรานี่หว่า มันวิ่งวนหา มันโชคดีนี่หว่าไอแดม
ไอของญี่ปุ่นอ่ะจับโปเกมอนในญี่ปุ่นอ่ะ
อะไรคุยเรื่องอะไร
แดมแม่งโชคดีวะ
โอ้
โอ้โหไอหมิง
ยไม่เอา
จบแล้ว อ๋อ พี่จำได้แล้วไอหมิง ไอคนใช่คนที่พี่บอกว่า <laughs> เกมเดียวพอแล้วใช่ไหม <laughs>
ถูกต้อง
แล้วคุณเชิญมันมาทำไมอ่ะ
เคยชวนมาเล่นครั้งหนึ่ง
ดูดิ
เกมเดียวพอ เกมนี้ก็ต้องบอกอีกรอบนะว่าเกมเดียวพอนะหมิงนะ
มึงเชิญมาทำไมโอ้โห
เขาขอเล่นด้วยไงเห็นขอเล่นด้วยหลายรอบแล้ว
ฟาร์มไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ฟาร์มยังไงก็ไม่รู้
เห็นขอเล่นด้วยหลายรอบแล้วเลยชวนมาเล่น
กูฟาร์มไงเจอในฮาวกดวะไม่เข้าใจวะพูดจริงก็ไม่เข้าใจเพราะมึงฟาร์มไม่ได้คลิปปั่นในฮาวไม่กี่ทีก็ตายกูก็งงนะ
เดอะดาร์กเดอะดาร์กสู้เดอะดาร์กสู้ว่ะเดอะดาร์กสู้เจ3
โอเคบาย
2 1ยังไงต่อ มึงสู้แล้วไงเดอะดาร์กมึงสู้แล้วไงอ่ะ มึงสู้แล้วไง
เดี๋ยวไป เปลี่ยนชื่อดีกว่าจำไม่ได้
มึงสู้กูทำไม
คุย
แน่ๆ
มึงชื่ออะไรมันก็เหมือนเดิมไอ้น้อง
โอ้โห ไม่โดนนะครับ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อไงในกระฮอนน่ะเดี๋ยวไปซื้ออะไรวะ
ระวัง
เอาเรื่องไล่คิวกูอย่างเดียวพวกเนี้ย
เนมมึงว่างานงอกเอาแล้วเนี่ยไอ้
อือหือ
ทะเลาะคอนเลยแบบ
แดมแม่งไล่คิวกูอย่างเดียวเลยว่ะตรงกลางอ่ะ ใช้ได้อยู่ นะแดมเนี่ย หวาดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ซื้อหวาดมาดองไว้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้ออก ยังไม่ได้วาง
ผมต้องซื้อหวาดมาเองใช่ไหมเนะฮะ
อือหือเรียบร้อย
ผมต้องซื้อหวาดมาเองใช่ไหม
จบละไอ้หมิง จบละ
โอ้นะครับเอ้ยไอ้ พี่เนี่ยกูแบบ เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยมันคิดไม่ได้จริง มึงยังไม่บรรลุอ่ะไม่บรรลุนิติภาวะเว้ย
ผมต้องมืออาจเองใช่ไหม
อ้าวเราจะรู้ เราจะปั่น
มันกูอยากด่าที่ไหนเลยก็สงสารมันไอ้เหี้ยไม่อยากด่า
ฟังเสียงและน่ารักนะครับ โดน เดอะดาร์กมึงโดนกูเดอะดาร์กไอ้สัตว์ มึงยังหิวคลิปอีกเหรอโอ้โหเหี้ยแม่งมาจนได้
ยังไม่ได้รองเท้าเลย
รอกูนานนะเนี่ยแดมเนี่ย
มึงต้องออกโลบล็อกก่อนนะเว้ยใจจริงอ่ะอินจิเนียร์กูจะบอกมึงออกรองเท้าก่อนทำไมอ่ะไม่ได้เล่นสายบิงก่อน
โอ้
กูงงแต่มึงออกขวดแล้วเนี่ย
ยจะรู้
ของไม่มีเลย
กูงงแต่แม่งออกขวดแล้วเนี่ยออกรองเท้าด้วยกูก็งง
ออกขวดกับรองเท้านี่ผิดพลาดแล้วต้องออกโลบอกก่อนน่ะ
ผมอยากดูสกอร์ผมอ่ะ
มึงเลิกเถียงเลยเลิกเถียง อินจิเนียร์เลิกเถียง
หมิงจบแล้วหมิงอนาคต
มึงเลิกเถียงกันเนี่ย
ใครคือ engineer วะเราชื่อแอค
หมิง
แอคพ่องแอคมันใน
โอ้แอก
.a อันนี้มันเรจิเนียร์
แล้วก็นี่แอคไง
โดนอีกแล้ว
โอ้
โอ้ยคนนี้มีด็อกเตอร์ด้วย ไอ้ด็อก
<laughs> กู
เบื่อ
เตอร์
ชื่อแอก
มึงไม่เข็ดอีก
Massacre.
ทำไมกูต้องมาเจออะไรด้วยวะ
กูชื่อแอก
เอ้ยขอเฟซหน่อยดิ
<laughs> กูชื่อแอก <laughs> โคตรฮา
ใครไม่ไปเรียนวันนี้ใครไม่ไปเรียนนะ
ไม่ต้องเข้าป่าแล้วหมิง
ไอ้มิ้งใครไม่ไปเรียนนะวันนี้
ไอ้มิง
ไม่บอกความลับไป
เผามิงเผามิง <laughs> กูไม่อยู่แล้วเลนนี้นะโดนคิวเยอะ
มึงโดดเรียนนะเนี่ย
รู้ได้ไงวะ
แล้ว ล็อกมันได้ไหมล็อกล็อกดิล็อกดิ
เฮ้ย
ล็อกเลย ตัวปลอมนี่หว่า
รู้ได้ไงว่าเราหลุดโดดเรียน
นั่นแหละตัวจริงเอาเลย ตายเอามันให้ตาย
รู้ได้ไงว่าเราโดดเรียนทำไมรู้ได้ไง
บ้าจริง
เราอะไรเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นนายเหรอ เพื่อนเล่นเหรอ
เอ้ยสงสารมันเสียงมันน่ารักนะเว้ย
ใช่ผู้เล่น
กูนึกว่าหญิงไงสัตว์ตอนแรกนึกว่าหญิงกูนึกว่าหญิง
หน้ามันต้อง <laughs>
เหี้ยแต่พอผมนั่นแหละโอ้โหกูนึกว่าอะไร
มิงมิง น้องมิง
อยากดูหน้าผมปะ
เออไหนเอาเพจมาดิเอาเพจมาดูหน้าดิ เออเพจมาดูหน่อยดิ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกพิมพ์ใน YouTube เลยว่า
เอาเฟซมาดูมิงเอาเฟซมาดู
เอา
ทิพงมิ่งอ่ะ
เออเอาเพจ
พิมพ์ใน YouTube เลยพิมพ์ว่าทิพงมิ่งอ่ะ
ไอเช่จะบีทำไมนั่นไอเช่พี่ไปให้อยู่
S S
เช่
เลิกฟาร์ม มาตีป้อมเนี่ยนะ
ได้ป้อมมวย
พี่จะได้ไงนะ มาตีป้อมเนี่ย
The Hellborn have destroyed a legion. One of your structures is under attack.
โอเค
พี่ยืมตังค์หน่อย200 200พี่ยืมตังค์หน่อย พี่ยืมตังค์หน่อยพี่ยืมตังค์หน่อย พี่ยืมตังค์หน่อย
แม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหแรก
แม่งไม่คุ้มเลยสัตว์
Double damage.
โอ้ยอุ้ยเนเวล่าเกือบจะปล้นว่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ย
อะไรวะมิง
เนเวล่าเกือบจะปล้น
โอ้พี่โหดกว่ามิงอีกมิงเอ้ย
มิ้งมึงทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากตายเองทำอะไรไม่ได้นอกจากตายเลยมิ้ง้
โอ ย เซ็งเป็ดเลย
ตายแล้วนั่นตายแล้ว
มาแล้ว
ไปทำไม
คอไว้มิงคอมัน
โอ้
โอ้โหไอ้มิง
อ้าวมันใบอ่ะทำไงได้
มันใบอะไรมันควงสวิงหมุนติ้วมันแห่ใส่
มันใบ
<laughs> มันแห่ใส่มึงอะมิงเอ้ย
พี่จะบ้าไปนะ มันจะแฮกได้ไงวะ
มิงง่วงนอนปะ
ไม่ง่วงทำไม
อ๋อเหรอ
One of your structures is under attack.
นึกว่าอดนอนมาแล้วเนี่ย
กูแบบ
รู้ได้ไงว่าผมนอนตี 2ทุกวัน
กูไม่ กูไม่ เอา
เอส
ยังอีกยังอีก
ผมนอนตี 2ทุกวันจริงๆนะ
จริงๆนะเหรอ
ผมโดดเรียนทุกวัน ผมโดดเรียนอ่ะทุกวัน
มิงเอาเฟซมาดูดิ มิงเองเอาเฟซมาให้พี่เลย
ผมไปโรงเรียนอ่ะ
พี่อยากเห็นหน้าเอง
9 โมงทุกวัน9
9 โมง
โอ้โหโคตรเท่
โมงทุกวันเลย
อ่ะแล้วว่าทำไมวันนี้ไม่ไปอ่ะ
โคตรเท่
แม่บอกว่าไม่ต้องไป
แม่บอกไม่ไปก็ไม่ไป
เอ้ย
ใช่ดีเลย
ทำไม ทำไมทำเงี้ย
เอ้ยแล้วเพื่อนเองในห้องถือว่าเองโหดนะเพื่อนในห้องว่าเองนักเลงว่านอนดึกอะ
ว่าดิว่าดิ
ว่าแต่ว่าเองโหดแต่ว่านอนดึกยังใช่ไหม
สั่งพิซซ่าทุกวันสั่งพิซซ่าตอนวันเกิดเพื่อนอ่ะ
เย็ด
เอ้ ย
เย็ดกินพิซซ่า
สี่ สี่ห้า สี่ห้าถาดใช่ป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะมีทำไมอะเพื่อน
สี่ห้าถาด
แดมแม่งหน้าตายชิบหายเลย
เฮ้ยนี่ไม่มีอันติเหรอครับ
อือหือ
ฮะ
กูไม่คุยกับมึง
ผมไม่
One of your structures is under attack.
จบละ
นี่มาได้ปะ เอาได้ไหม
ฮะ
กูไม่ได้คุยกับมึง
เอาเลยใบเลย
โอตาโอตาโอตาโอ
เอ้า
โอ้โห
ตา
ทำไมไม่เดินกลับวะ
โอตา ตายตายตาย ขอบ้างเหอะข้านี้อยากได้มากเลยเออ
อือหื
ขวย
เอ้ก็
อ
โอ้โห
ยังจะช่วยกันได้อีก
อ้าวไม่ซูมอ่ะพี่ไม่ซูมอ่ะ พี่ไม่ซูมทำไมไม่ซูมอ่ะ
โอ้สั่ง
<laughs>
พี่ทำไมไม่ซูมอ่ะพี่
เย็ดวิ่งไล่
กูจะได้ขวานแจก
ทำไมพี่ไม่ซูม
กด
แล้วกูจะ
เย้ วิ่งไล่อยู่ดีได้คิว
ได้ขวานแจกแล้ว
<laughs> วิ่งมาวิ่งมา
ไม่รู้ได้ขวานแจก
ทำไมไม่ซูมพี่ทำไมไม่ซูมทำไมไม่ซูมอ่ะพี่ทำไม
ช่วยอยู่
ผมเจอใบครับ
ไม่ซูมอ่ะพี่โอ้ตาโอ้ตา
มิ้งน้องมิ้ง ผมเจอใบพี่
อื้อหือไอ้มิงเอ้ย มึงนี่นะ โอเค เอาแดมปะขึ้นมาเลย หน้าคิวชิบหายเลยแดมเนี่ย
เอาคนเดียวเพอระวังในฮาวอยู่ข้างหลังพี่
เฮ้ยมิ้งมึงได้คิวได้ไงวะ
มันเดินในฮาวตบไง
เฮ้ย skill 3ไง skill 3ไง
One of your structures is
คนมั่วไอ้เหี้ย
ในฮาวตบแล้วมันควงเองอ่ะ
ต้องขอบคุณในฮาวอ่ะ ต้องขอบคุณในฮาวจริงๆ เพื่อนรักในฮาว ใครรักในฮาวก็สองใครรัก
ไอ้มิ้งเนี่ยออฟฟิศเดี๋ยวเจอแป๊บนึงเพื่อน
เออเจ้า เอาไอ้หมิงเอาหมิงได้คิวได้ไงวะ โอ้หมิง ทำไมไอ้หมิงมันทำงี้มา
มือของนักเลนะมือของนักเล
เออเยสเวล9แล้วเวล9แล้ว
โคตรฮาวอ่ะ เย้ดีใจแจ๊บเย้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 
โอ้
มิ้งได้ทำไปเรียนเนี้ยแล้วเพื่อน มึงว่ามึงโหด
อะไรนะอะไร
เพื่อนมึงว่ามึงนักเลงนะแบบนอนดึกตื่นสาย
ไปหลับไปนอนไป
เพื่อนว่าแบบเฮ้ยทำได้ไงวะ
เขาบอก
ไม่ว่าจะนอนเพื่อนจะรอว่านอนดึกทุกวันเลยเหรอ
เออ เวลาเพื่อนว่าอย่างเงี้ย
ไอเด็กนอนตีสองไอเด็กนอนตีสอง
โอ้โห
ปกติ
เฮ้ยแล้ว
ไอเด็ก
เขาต้องนอน
ผมก็ไม่
นอนตีสอง
สองทุ่มสามทุ่มกันใช่ไหม
กินผักเลยนะผมไม่กินผัก
ไอเด็กนอนตีสอง
ไม่กินเนื้อด้วยนะไม่กินเนื้อ อันนี้เรื่องจริงนะ
ไม่กินเนื้อด้วย
อันนี้เรื่องจริงนะ
มึงบอกทำไมวะ
ไม่กินเนื้อเหรอ
บอกกูทำไมเนี่ย
ไม่
ไม่กินเนื้อ
ไม่กินผักเนี่ย
กินเนื้อหมูไม่กินอะไรเลย
ไม่กินผัก
ดูดไหมดูดไหมดูดเนื้อไหม
ไม่กินผักด้วย
ไม่กินเนื้อดูดแต่
ดูดปะดูด
เชื่อ
เนื้อใช่ไหม
เนื้อปะ
ไหมอะ
ดูดเนื้อปะ
ดูดเนื้อก็ไม่ได้ดูด
<laughs> ไม่ได้ดูด
ปกติ
ไม่ได้กินเลยแหละพูดตรงๆไม่ได้กินเลยพูดตรงๆนะไม่ได้กิน
ปกติ ปกติจะกินอะไรปกติจะกินอะไร
พวก อาหารญี่ปุ่นอะ
ใครถามมึงวะ
อะไรอะมาม่า
เย็ดอาหารญี่ปุ่น <laughs> เย็ด
มึงได้ตังค์โรงเรียนเท่าไหร่
กินอาหารญี่ปุ่น
ได้ตังค์โรงเรียนมันเท่าไหร่ได้ตังค์โรงเรียนมันเท่าไหร่
มื้อหนึ่งก็700อ่ะ
ใส่เลยตีเลยตีฟรีอ่ะ
ได้ตังค์มันละ 700 เหรอ
700เลยเหรอเงินไปโรงเรียนมึงเนี่ย โอ้ยโอ้ยยึดแค่
เอ้ยมึงเท่าไหร่มึง1,500เนี่ยหลุดมาเจอ1,500
โอ้โหเงินไปโรงเรียนมึง700เหรอ
เฮ้ยผมกด V แคทนะ
เอ้ยอ๋อนี่รีมารีสตัดมา
ใช่ดูได้ไงวะ
โอ้เชี่ยตันไม่โดน
ดูได้ไงวะ ดูได้ไง
มึงรีจากเท่าไหร่รีจาก 1,200
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหไล่แทงแล้วเว้ย
เอ้ยไม่ใช่รีจาก1,400เป็น1,500
ถอยถอยถอยดิเพื่อนถอยดิ
ปีที่แล้วผม1,200เอ้ยไม่ใช่1,100ไง1,100 1,100
มึงควรจะโม้ไหมเนี่ยมันใช่เรื่องที่มึงควรจะโม้ไหมเนี่ยกูถามหน่อย ฮะไอ้มิง
อันนี้เล่นบ้านหรือเล่นร้านเนี่ย อันนี้เล่นร้านเล่นบ้าน
ภูมิใจมากเลยใช่ไหมลงไปถึง 1,200 แล้วก็หลีได้เนี่ย
เล่นอยู่บ้านเล่นบ้าน
เออเล่น บ้านอะไรบ้านอยู่แถวไหนจังหวัดอะไรอ่ะจังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่นครปฐมมาทำไมหรอ
อ๋อเป็นลูกไฮโซเลยครับใช่ไหมเป็นลูกไฮโซใช่ไหม
<laughs>
ได้ตังค์ไปวันละ700เหรอวะ
ทำไม
ใช้หมดป่ะใช้หมดไหม
ทำไมอะพี่ ฮะ ฮะ
ใช้หมดอ่ะใช้หมดไหมวันละ700อ่ะ
แจกเพื่อนใช่ไหมมิง
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ปกติมันจะใช้วันละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โหวิ่งขึ้นมาไม่ได้
มึงใช้วันละเท่าไหร่มิ้ง
ถึงกับกดคอนกูว่าไปเถอะบายบาย
มิ้ง ฮะต่อวันนี้มึงใช้ตังค์เท่าไหร่วะ ของกูตั้งเยอะไอ้เหี้ยมึงดูดิจะเสียได้ปะ ของกูตั้งเยอะไอ้เหี้ย
<laughs> ได้อยู่พอจะไหวอยู่ ฮาโลแทงให้ได้อยู่
ฮัลโหล
ไม่พูดจริงถ้าไอ้มิ้งเล่นเป็นชนะแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมึงดูมันเล่นดิ
<laughs>
ควยนึกว่าพนักงานรีจาก 1,200
มันก็ใช่ดิถ้าเล่นเป็นก็ชนะดิ
แม่งรีกูนึกว่ารีจาก 1,700
<laughs> มันไม่เล่นเป็นไงปัญหามันอะ
รีจาก1,200เลย
มิงเอาจริงดิมิงได้เวลาเอาจริงละ
โอ้ยผมได้ยินพี่คุยกับใครไม่รู้นะ
เอาจริงเลยมิงเอาจริงเลยได้เวลาเอาจริงแล้วเนี่ย
โอ้พี่อยากโดนปิดช่องไหม
อยาก
ช่องแรก
อยากโดนเลยนะ
ปิดช่องอะไร
นะช่องแรกก็ปิดนะ
ปิดช่องอะไร
จะโดนช่องสองไหม
อะไรวะมันคุยอะไรวะ
เออคุยกับใครวะมิงฮะ
พี่อยากโดนปิดช่องไหมพี่
ปิดช่องอะไร ช่องแอร์เหรอ
พี่อย่ามาโกหกผมรู้ว่าพี่อัดคลิปอยู่
อัด
โดนปิดช่องไหมพี่
โอ้โห พี่เล่นกับเองพี่จะอัดทำไมฮะมิง
ถ้าพี่ live stream อะผมลงช่องพี่แน่
พี่ถามหน่อย
พี่ลอง live stream ดิผมปิดช่องพี่แน่
เฮ้ยเชี่ย ไม่ในเฮามึงอย่าในเฮามึงอย่าทำงี้
ไอ้มิงเอาเฟซมึงมาดูหน่อยดิ
ในเฮามึงอย่าทำงี้
ไหนอยากเห็นหน้ามึงว่ะ
เฮ้ยเอาเป็น YouTube หรือเปล่า
ใจเย็นในเฮามึงอย่าทำงี้ในเฮาในเฮามึงอย่าทำงี้ดิ
เดี๋ยวอัดคลิปลง YouTube
ในเฮามึงอย่าทำงี้ดิโอ้โหแม่งแท็บเล็ตจะโหลดเสร็จอยู่แล้ว
เอ้ย เดี๋ยวเอาเฟซนี่
เค
พี่ก็
เย็ดคอ
ไหน
พี่
ไอ้มิงเอาเฟซมาเดี๋ยวจะเล่นด้วยตาหน้าเดี๋ยว
โอ้โหอันติในเฮายืนตี
โอ้ยผมตายเอง
<laughs> จบชีวิตไอ้มิง
ผมตายเอง
มึงจะหันหลังทำไมมึงหันไปสู้ดิหันไปสู้ดิ
ผมตายเอง ผมตายเอง
มึงวาร์ปลงทำไม
อ้าวไอ้มิง โอ้โหไอ้มิง เชดมือปืนโลกพระจันทร์วิสเลเยอร์ยิง
ไอ้มิงเอาเฟซมาดิ
เอ้ย
เปี้ยงเดียวเท่านั้นน่ะ
YouTube หรือเปล่า YouTube หรือเปล่าขอลอง
เดี๋ยว ไม่เอาเดี๋ยวจะเล่นด้วยต่อเดี๋ยวจะเล่นด้วยจะคุยด้วยชอบคุยด้วย
อือหือ
เอาเฟซมาดิ
โหวตคอน
ไปให้ YouTube ดิ
ฟาโลหมดใจสู้แล้ว
ไม่เอา
มันหมดแล้วมันหมดแล้วทุกอย่าง
ตอนหน้าเดี๋ยวเล่นด้วยกันเนี่ยเอ็งเฟซมาดิ
ฟาโลไม่ได้ตลกด้วยนะฟาโลบอก
ใครหัวร้อนนะ
มึงจริงจังไปเหรอฟาโลมึงจังไปเหรอ
ฟาโลใจเย็นนะฟาโล
ทำอยู่เหรอ
ดูชื่อฟาโรห์ดิ
มันแก้ไขกันได้
<laughs>
นะ
ไอ้มิ้งด่าเองด่าให้ด้วยด่าฟาโลให้พี่ด้วยดิ
เฮ้ยเองด่า
มิ้งเนี่ย
เอา
ฟาโรห์
ไอ้มิงอย่าไปทำอย่างนั้นนะเว้ยมันกดไม่นะเว้ยฟาโล
วะไอสวะไอสวะพาโลไอสวะ
มันบลับบลับบลับเลยนะ
สวะเหมือนหมาข้างถนน
โอ้นี่ด่าเหรอเนี่ยฮะนี่มึงด่าเหรอฮะไอ้มิง
ด่าฟาโลด่า
ทำไมมึงด่าน่ารักจังวะ
ไอ้สั่งได้ดังใจ
<laughs>
กูสั่งได้ดังใจจริงเลย โคตรเกลียดเลย
แม่อยู่
ไอ้มิ้งเอาเฟซมาให้พี่ด้วยดิ มิ้งเอาเฟซมาเอาให้พี่เล่นด้วยดิ
ดีนายโอ้โหแม่ง
ฮะอะไร
เดี๋ยวเอาจริงพี่จะแอดเป็นเพื่อนเนี่ยพี่อยากเล่นด้วยพี่ชอบนิสัยเองว่ะแม่งคนจริงว่ะ
ดีนายไม่ได้ โอ้โห
คอใส่ใครอ่ะไอ้มิ้ง
โอ
เฮ้ย้โอ้โหทำไมทำอย่างนั้นเล่า
ย โดนเนี่ยลูกนี้
รอกูด้วย
ผมขอรอ
เชด เฮ้ยออเลยไปไหนๆก็มากันแล้วอบนดิเอาป้อมดิ
Your structures is under attack. The Legion
มา
ไอ้มิ้งเอาเฟซมาเร็วเอาเฟซมาเร็ว เดี๋ยวจะคอยมา
เฮ้ยพี่มายูทูบบอที่พงมิ่งอะเจ
มันเล่นเป็นแบบ
อเรา
พิมพ์ว่าอะไรนะ
Facebook อะ มิงเล่น Facebook เป็นอยู่เหรอ
พิมพ์ว่าอะไรนะ
เล่นเฟซอยู่
พิมพ์ว่าอะไรนะ ไหนๆพิมพ์มาดิ
แต่ไม่ค่อยเล่นอะ ที่พงมิ่งอะ
มิงขึ้น มิงขึ้นอนุบาลยังปีนี้ อนุบาลสองยัง
มิ้งอยู่ปออะไรอ่ะ
ผมป.4 ครับปีนี้ป .5
เอ้าปสี่ไวจังวะ
ปอสี่ได้ตังค์ละ700เหรอ
ปสี่ไวจังวะไอ้เหี้ยโอ้โหไหนบอกอนุบาลหนึ่งอยู่เลย
ไอ้วันหนึ่งอะไรวะ
เอ้า ไม่ใช่เหรอวะ
The Hellborn have destroyed structures is under attack.
ผมไม่บอก อนุบาล หนึ่งเลย อะไรวะ ใครบอก
อย่าไปเล่นตามแผนมันเว้ยมาป้อมต่อเลยเร็ว ถ้ามันเข้าเราตอนนี้มันสู้เราไม่ได้เราครบ5 คนอ่ะ
มันก็ห้าเว้ย
เจอตัวไหนพุ่งเข้าใส่เลยนะ
มึงดูของร้าน
เออได้ขึ้นเลยขึ้นเลย
Hellborn Tower. Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ของสเกลเราก็เยอะนี่หว่ามีจอกเกาะแล้วแทงแป๊บเดียวอ่ะเอาบาแหลกดิ
พอ ไม่คุ้มไอ้สัตว์ไม่คุ้ม
เฮ้ยพุ่งเข้าใส่เลยฟาโล
One of your structures is under attack.
โอ้มิงคออะไรมิง อือหือมีฮิวนะกดฮิวไม่ทัน
The Legion have destroyed a Hellborn
เอาให้แตกเดี๋ยวให้แตกเดี๋ยวคุมให้มันไม่กล้าเข้าหรอก ถ้ามันเข้าเดี๋ยวคิวให้อ่ะ คอมันให้ได้ดิไอ้มิงคอดิโอ้โหคออะไรอย่างนั้นน่ะ
มึงตีป้อมดิ
Has been destroyed. Hellborn have destroyed a Legion Tower.
ช่วยด้วยช่วยดูด้วยกินกล้วย
A Hellborn barracks has been destroyed.
ผมชอบกินกล้วย อยากกินกล้วยเขาเรากล้วยด้วย
คอมดิมิงจะฆ่ามันให้โอ้โหมิงดูดมันไว้ดูดไว้มิง
ไปพี่ไปแล้วไปไป
นั่นแหละบวกเลยบวกเลยเอาแดมเอาแดม
ไปเลย
ไอ้มิงถอยเร็วมันเกิด
เอาต่อดีวะ
ต่อเลยต่อเลยเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาดิตีดิ
สับดิสับดิ
เชี่ยร้านกูไอ้สัตว์
กลับบ้านเร็วเข้า warp เข้า warp มานี่ดิมานี่ดิเอ้าไอ้มิงเอ้าโอ้ไม่ทันแล้ว
โอ้ย
ไอ้มิงเหี้ย
โอ้อะไรของมันวะ
ช่วยด้วย
เชี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วยด้ว
พาโลของมันเยอะไอ้เหี้ยพาโลไม่ต้องมีครับไม่ต้องมี
ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยผมกินกล้วยผมชอบกินกล้วย
อะไรวะมิงโอ้โหน่ารำคาญเนี่ยอย่าพูด
อยากกินกล้วยพี่
เกมเดียวนะมิงเกมเดียวนะเกมหน้าพี่ไม่เอามาด้วยละ
โอ
จบเท่านี้แหละ
ไอ้มิ้งเอ็งเอาเฟซมาก่อนไอ้มิงเล่นกับพี่มิงเดี๋ยวเอ็งเล่นกับพี่เอาเฟซมาหน่อยดิ เดี๋ยวเอ็งเอาพี่เฟซพี่ไปก่อนไม่ได้
ทำไมต้องให้ด้วยวะ
เฮ้ยพี่อยากรู้จักเองวะพี่ก็อยู่นครปฐมเนี่ย
<laughs> มันไม่มีเฟซมันน่ะมันเล่น Facebook ไม่เป็น
พี่อยู่นครปฐม
โอ้ย
แต่มันเล่นไม่เป็นนะเว้ยกูพูด
มิงเล่น Facebook เป็นอยู่เหรอมิง
มันโดนมันกดวะ เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
เป็นครับดูข่าวสารดูครับ
เยสรู้จักการดูข่าวสารด้วยเหรอมิง
เดี๋ยวผมบอกอายแล้วเดี๋ยว เพื่อน
ใครไปเที่ยวที่พัทยาบ้างครับ
อ๋อไอ้มิงมันพูดเรื่องอะไรมันเอามารวมกันหมดเลย
พี่ แมสอยู่ประเทศ อยู่นครปฐมหรือกรุงเทพครับ
พี่อยู่ศรีสะเกษครับพี่อยู่
ใครเรียกใคร
แถวแถวฝั่งลาว
พี่ผม
พี่อยู่อีสาน
เป็น
พี่อยู่อีสาน
คนประเภทศรีสะเกษนะ
มึงอยู่ทุกจังหวัดเลยเหรอเนี่ย
พี่อยู่ประเทศศรีสะเกษรู้จักประเทศศรีสะเกษไหม
แม่ ผมมันอยู่ที่ จากเอ้ยไม่มีไม่มีประเทศไม่มีประเทศไม่มีประเทศ
เนี่ย
<laughs>
ประเทศไม่มีประเทศไม่มีอย่าโกหก
<laughs> มึงไม่รู้อะไรจริงอ่ะ
อยู่ที่
ออกอะไรดีวะ
แม่ผมเป็นคนอีสานครับ
เดี๋ยวนะ ออกอะไรดีนะ
นี่พี่ผมอยู่สุรินทร์เนี่ยผมอยู่สุรินทร์
ออกนี่ดีไหมออกเสกก็ดีนะ ออกเจาะเกาะออกสายตีไม่เอา
แม่ผมเป็นอีสานครับพ่อผมเป็นคนจีนครับ
เฮอริเคนก็ใช้ได้นะ
อ๋อมี
พายุหมุนดีกว่าเว้ย
แช่มีแช่มีแช่ พูดภาษาจีนให้พี่ฟังเลยดิพูดภาษาจีนให้ฟังเลยดิ
อร่อย ฮะ
โอเค
โอ้ยผมเป็นลูกครึ่งครับ
อือ
หยุดพูดได้ไหมครับ
ไอ้มิง
ไม่ได้บอกเลย
เอ็งด่าพาโลให้พี่ดูก่อน
ขอพิมพ์ได้ปะ
อืม
ขอพิมพ์ด้วย ขอพิมพ์ได้เปล่า
โอเค
ควยแม่งออกอายแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ดีจังเว้ยดีจังเว้ยตายหมดตาย
ทีมเราซวยละเชี่ย
ไป ไปเถอะไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ตาย
ใจเย็นดิ
ไม่ไหวแล้วพอ
ตายหมด
โอ้โห
ไม่เล่นละ
เห็นได้ไงวะเห็นได้ไงอ่ะ
เห็นได้ไงก็เขาหวาดไงมิงโอ้โหตายห่าละ
Legion wins.
กูลังมีเฮอริเคนเลยไซโคลนเนี่ยมึงรู้จักไหม เชี่ยอย่าพึ่งเดอะท่อ เวรกรรม ไอ้ห่า จบเลยทีนี้ โอ้โหท่านผู้ชม นี่กูมาเล่นอะไรวะเนี่ย
One of your structures is under attack.
ตายหาแล้ว โอเค ก็ <laughs> ยังไงก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช anel นี้ไว้ด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม
One of your structures is under attack.
บ๊ายบายโอ้โหลิตแน่ไอ้เหี้ย ไปละ